สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR อีกครั้งครับ ช่วยพูดหน่อยพูดได้แค่นี้จำได้แค่นี้
อุ้ย อุ้ยจังหวะนี้ต้องเฉิดฉายแล้วเออเป็นกูมากไม่ได้เดี๋ยวคนดูเขาก็เบื่อกูอีกอะ
อ่า
เออคลิปนี้จะพูดน้อยๆฮะอ่ะ
แล้วก็คลิปนี้จบกันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เนี่ยพูดน้อยอ่ะ
ไม่มี น้อยไป
อ่า
มึงไม่เอาเลยมีมีมีพอดีเลยนี่พี่จะเล่าอะไรให้ฟังช่วงนี้โควิดระบาดเนาะโควิดตอนนี้โหเป็นโรคระบาดเยอะมากที่อเมริกานะครับตอนนี้มีการวิจัยมาแล้วว่าโรคพวกนี้มันสามารถรักษาได้แล้วโรคระบาดที่รักษาได้แต่วิธีการรักษาคือต้องใช้สเปิร์มของผู้ชาย
ครับผม ครับพี่ ครับ ครับผม
ใช้สเปิร์มเนี่ยนะครับที่อเมริกาเขาเปิดคิวต่อคิวกันยาวเลย
มีรับบริจาคไหมรับบริจาค
เขารับบริจาคที่ที่ที่อเมริกาเขาก็รับบริจาคเขาต่อคิวยาวเลยผู้ชายนั้นเลยเนาะมีเจ๊ผู้หญิงก็เดินมาคนหนึ่งเขารีบเลยเจ๊ผู้หญิงก็เดินมาอันนี้เขาจะแทรกคิวไอ้ผู้ชายก็บอกมันแทรกไม่ได้อันนี้เขาก็จะแทรกไอ้นี่เขาก็ผลักออกไอ้นี่เขาจะแทรกไอ้ผู้ชายโมโหก็ถามว่า
ครับผม
นี่เจ๊เขามีสเปิร์มเป็นผู้ชายนะบริจาคกันหมดแล้วเจ๊มีอ่ะ อมอมมาเต็มปากเลยใช่โอ้กว่าจะได้เข้าเรื่องรถนะครับอ้าวเรามาถึงรถคันนี้กันก่อนดีกว่าครับรถคันนี้เป็นสุดยอดนวัตกรรมอีกค่ายหนึ่งจากแบรนด์
อ่า อมมาเต็มปาก ครับผม มิตซูบิชิครับพี่
ใช่ครับมิตซูบิชิไม่ได้ทำแค่ตู้เย็นอย่างเดียว
ครับ
ไม่ได้ทำแค่แอร์เลย
ทำแอร์ด้วย
วันนี้เรามาเสนอขายมิตซูบิชิที่เป็นรถยนต์กันบ้างครับและนี่คือมิตซูบิชิ
ครับผม ปาเจโร่ จี ที Sport Premium ครับ
ไอตัวนี้มันมีสองตัวเป็นเครื่อง
ครับพี่
สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของทางปาเจโร่ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ไมเวกโดยธรรมชาติของมันจะเป็น สองจุดห้า
ครับ
และเครื่อง สามพัน นะครับแล้วปัจจุบันเขาเลยปรับลงมาให้เหลือ สองจุดสี่
สองจุดสี่
แต่มีแรงม้ามากขึ้นกว่าเดิมหรืออาจจะแบบดีขึ้นหรืออาจจะเท่าเดิมก็ว่ากันไปนะครับแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งยอดขายเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรือธงของค่ายนี้เรามาพูดถึงภายนอกกันก่อนดีกว่าครับรถนี้สีอะไรครับ
ครับผม สีดำครับพี่
อย่างสีดำเนี่ย
แบ็คครับ
ภาษาอังกฤษไม่ได้ถามถามว่ามันสวยไหมถ้าอยู่ในรถคันนี้
อ๋อ
สวยนะพี่ว่าดูดุดันนะนะ
สวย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 พี่สวยเลย
อ่ะฮะพอพอมันเป็นตัวพรีเมียมแล้วอะครับล้อมันจะเป็นได้ล้อตัวนี้เลยว่าง่ายรถตัวนี้ครับเขากำหนดให้ดูดุดัน
ครับ ครับ
นะครับก็เลยเป็นล้อดำมาด้วยนะครับ
ครับผม
ล้อนะครับจะได้ขนาด สิบแปด นิ้วจากโรงงานมาแบบนี้เลยอันนี้คือ original โรงงานนะภายนอกเนี่ยทุกท่านเห็นบนท้องถนนอยู่แล้วไม่ต้องคุยอะไรเยอะใครชอบก็น่าจะโอเคแต่เรามาคุยถึงเรื่องพิเศษของรถคันนี้ก่อนดีกว่าครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างหนึ่งอย่างแรกเลยไม่รู้ว่าบนท้องถนนชนไม่ชนไม่รู้แต่รถคันนี้มีชนไหมครับ
ครับผม ครับผม ไม่มีชนแน่นอนครับ
ระยองนะฮะ
ระยองก็ไม่มีครับ
สัตหีบฮะ
ไม่มีครับใช่ครับ
ไม่มีเลยเคยไปอย่างเดียว
เคยไปอย่างเดียวแต่ไม่เคยต่ำ
แต่ไม่เคยตำ ไม่เคยตำนะฮะอ่ะมาส่วนของท้ายรถกันบ้างนะครับก็จะเป็นรถอ่าที่เรียกว่า
ครับผม ครับผม
เอส ยู วี เนาะนะครับ
ใช่ครับพี่
มันก็จะสามารถบรรทุกคนได้ค่อนข้างเยอะนี่มันสามารถบรรทุกคนได้ถึงเจ็ดคน
อ่า เจ็ดคน
เจ็ดคนบางคนก็แปดคนได้ถ้าตัวเล็กๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ถ้าเก้าคนได้ถ้าเล็กกว่านั้นไอ้รถรุ่นนี้ครับมันสามารถนั่งได้เจ็ดคนคือแบบนี้แต่ถ้าสมมติคุณอยากจะเก็บของทำยังไงครับก็ทำอย่างนี้ผลักไปเลยมันสามารถปรับลงไปนอนได้เลย
ครับผม
นะครับแล้วตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้หากว่าเอ้ยวันนี้ฉันอยากแคมปิ้งฉันอยากให้ตะลุย
ใช่พี่
เพราะรถมันเป็นรถสูงนะนี่มันอาจจะเข้าป่าได้นิดหน่อยไม่ได้เป็นแบบตะลุยหนักอะไรขนาดนั้น
ครับ อ่านิดหน่อย ครับพี่
เก็บของได้แล้วไอ้รถรุ่นนี้ครับมันอเนกประสงค์มันเลยชื่อรถว่าเป็นเจ็ดที่นั่งแบบอเนกประสงค์
อเนกประสงค์
หมายความว่าคุณจะนั่งสี่ที่นั่งก็ได้
ใช่ครับพี่เจ็ดที่นั่งก็ได้
เจ็ดที่นั่งก็ได้ และไอ้แถวหลังโอ้ยมันจะมีแอร์ถึงหรือเปล่าไม่ต้องห่วงนะครับรถรุ่นนี้มีแอร์อยู่ข้างบนหลังคานี่แบบนี้
อ่าใช่ครับ
และมีแอร์ทุกตอนเลย
ทุกตอน
แล้วไม่ว่าจะเป็นตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามตอนที่สามเนี่ยโดเรมอนเขาว่าไงนะ
อังอังอัง
โดเต้เต้มาเด็กจริงโดละเอมอหนึ่งไปไปไปทางนั้นไปละอ่ะเดี๋ยวผมพาดูข้างในดีกว่า
โดราเอมอง
แล้วมาถึงภายในกันบ้างนะครับภายในรถรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าให้ option มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับมาดูในส่วนของเบาะคนขับก่อนดีกว่าเบาะคนขับปรับเป็นปรับแบบ
ใช่ครับ ปรับแบบไฟฟ้าครับพี่
ไฟฟ้าแล้วนะนี่ไอ้น้องเอ็นดิ
ใช่ใช่ครับ กำลังง่วงพอดีพี่
อ๋ออันนี้ประเทศอิสราเอลแล้วอ่าพอเอนเสร็จปุ๊บมันจะไปประเทศอื่นต่อ
อิสระนอน
อิสรานอน
โอ้โหเงียบอีกแล้ว
สัตว์กูเครียดตั้งแต่โดเรมอนเมื่อกี้แล้วไม่รู้ไปดูมุกไหนมากูไม่เข้าใจ
อิสราเอลมันต้องไปเลบานอนต่อ
เออ
เออไปเลบานอนต่อไปอาหรับอะไรก็ว่าไปอ่ะ
อิสระนอนอิสระนอนโอ้
จังหวัดอะไรเธอเรื่องที่สุดอ่ะ
อะไรอะพี่
จังหวัดแตราด
ตามันมีแต่ตาดไหมอ่ะ
อ๋อเหรอโทษทีเออมีไหมมีมีของอะไรแบบนี้มีแบบมุกเร็วๆแล้วไม่มีเหรอเปลี่ยนมาจังหม่งจังหวัดแล้วก็ไม่มีอะไร
ไม่มี ไม่มีเลยพี่
ซึมเลย
ซึมซึม
อ่าเรื่องไหวพริบปฏิภาณนี่พอมีไหม
ก็พอมีบ้าง
พูดเป็นเล่นนะอย่าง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 รถคันนี้นะครับก็
ครับผม
มีเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยที่เรียกว่า paddle shift ด้วยนะครับ
หมดความหมาย ไม่มีค่าให้เธอต้องทนเก็บไว้
เป็นนวัตกรรมใหม่ไอ้รถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นแรกๆของ เอส ยู วี ที่ผลิตออกมาแล้วเป็นปุ่มสตาร์ทรถรุ่นนี้เลยใช้แบบ keyless ด้วยแล้ววิธีการสตาร์ทสตาร์ทยังไงครับ
ก็เหยียบเบรกครับแล้วก็กด push start ครับผมก็มีพวงมาลัย multifunction ครับแล้วก็มีเปลี่ยนเกียร์แบบ paddle shift
ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะควบคุมการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรับโทรศัพท์
ใช่ครับ
ปรับเสียงอ่าปรับเสียงขึ้นลงเปลี่ยนขึ้นก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยแล้วมีอะไรครับพี่มาครับ
ปรับเสียง เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนอะไรเงี้ย อ่าใช่ครับพี่ แล้วก็มีจอครับเป็นจอ touch screen จอ Android อันนี้จะเป็น Air Digital แล้วครับ
เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วเนี่ยถ้าเป็นหัวเกียร์สมัยเก่าๆอ่ะมันก็จะเป็นเล็กๆใช่ไหมอ่ะจับแล้วมันดูแบบแต่พอมันเป็นรถรุ่นหลังๆอะครับโดยเฉพาะรถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้โหหัวเกียร์ดูไฮโซมากอันนี้ก็เป็นหัวเกียร์แบบใหม่แล้วนะครับ
ใช่ครับพี่ อ่าครับพี่ อ่าใช่พี่ ใช่ครับ
สวยนะพี่ว่าโดยรวมโอเคเลยมาถึงเบาะแถวกลางกันบ้างนะครับมาดูนี่ในส่วนของที่นั่งหลังคนขับจะเป็นในลักษณะของเป็นเบาะโซฟาจะไม่ได้แยกแบบซ้ายขวาเหมือน Honda Freed นะครับตรงนี้เลยสามารถนั่งได้อยู่ประมาณสักสามคนแต่ผมว่าคนที่นั่งกลางอาจจะดูดันๆหลังเลยนะเพราะว่าหลุมของการนั่งอยู่ที่ซ้ายกับขวานะครับในส่วนของเพดานครับก็แถมจอมาให้จากโรงงานนะครับเฮ้ยนี่มันมีใส่แผ่นซีดีด้วยแสดงว่ามันสามารถเล่นจากตรงนี้ได้อันนี้ผมเพิ่งรู้นะอันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยโดยรวมรถคันนี้สวยมากๆเลขไมล์เพียง
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบห้าเท่านั้นเองครับพี่
เจ็ดหมื่นโลรถคันนี้วิ่งน้อยมากๆครับเราไปดูห้องเครื่องกันครับ
ได้ครับผม
มาครับมาดูในส่วนของฝากระโปรงกันบ้าง Open the ฝากระโปรง
คำสั่งเสียงด้วย
นะครับนี่อย่างที่บอกไปแล้วครับรถคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะตัวนี้นะครับห้องเครื่องไม่ต้องคุยนะสวยมาก
ครับผม ใช่ครับพี่
เรื่องการชนเนี่ยไม่ต้องมีนะครับอ่า
ไม่ไม่มีอยู่แล้ว
ออกไม่
ไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีพวก marking ทุกอย่างอยู่ครบในรถคันนี้นะครับ
อยู่ครบ ครับผม
ราคารถคันนี้บอกเลยว่าสบายกระเป๋ามากๆถูกกว่าป้ายแดงโอ้ยหลายแสนจริงๆมันเป็นรถยอดนิยมมากๆนะครับสำหรับยุคนี้นะครับที่เป็นรถอเนกประสงค์คือเจ็ดที่นั่งก็ได้ไปตะลุยตรงไหนก็ได้เก็บของก็ได้และเก็บของไม่มีหายด้วยไม่ใช่เหมือนรถกระบะที่แบบวางของหลังบางทีอาจจะโดนหยิบไป
ใช่ครับ อ่าใช่ครับพี่
นะครับไอ้รถรุ่นนี้ไม่มีแน่นอนนะครับและนี่คือ
แน่นอนครับ
Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ Premium ขับสองเกียร์ออโต้
ครับผม เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ครับพี่
เฮ้ยบ้านะ
จริง
จริงไหมเนี่ย
จริงพี่
อยากว่าเครดิตดีนี่
เครดิตดีเลยครับ
ก็ฟรีดาวน์ไปถ้าหากว่าเครดิตดีนี่
อ่า ฟรีดาวน์แน่นอน
อ้าวฟรีดาวน์ไปเลยแสดงว่ามีเงินออกรถเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับถ้าอยากซื้อรถกับมาร์คเดินเชิญครับ
ครับผม ใช่ครับ สวัสดีครับผมมาร์คครับเบอร์ศูนย์หกห้า ห้าห้าแปด ห้าแปดแปดแปดยินดีให้บริการครับ
รถแบบนี้หยุดที่เราไม่นานแน่นอน
ใช่ครับ
ถ้าหากว่ารถคันนี้เป็นความฝันของคุณแล้วแล้วคุณจะต้องเดินตามหาความฝันของคุณแสดงว่ารถคันนี้ยังเป็นความฝันของคุณอยู่ใช่ไหมครับฉะนั้นอย่าให้ความฝันคุณถูกล้มด้วยคำว่าช้าของคุณเพียงแค่คำเดียวความไวเป็นเรื่องของ
ปีศาจครับผม
อย่าทิ้งความฝันนะครับความฝันของเราสำคัญหากว่าคุณมีความฝันแสดงว่าคุณมีเป้าหมายเดินชนเป้าหมายอยู่ที่นี่แล้วนะครับที่นี่คือ DCAR และโทรหาพวกเรานะครับสวัสดีครับ